สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Fan wat ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานเนาะน่าจะร่วมๆเดือน2เดือนผมไม่แน่ใจ <laughs> เนื่องจากก็นั่นแหละฮะด้วยปัญหาโควิดก็ ไม่มีกีตาร์เข้ามาให้รีวิวกันเลยเนี่ย ก็คือต้องบอกอย่างนี้ฮะคือกีตาร์ส่วนใหญ่ฮะกีตาร์ 99% ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยจะเป็นกีตาร์ของเพื่อนผมนะซึ่งเพื่อนผมก็ ขายกีตาร์มือสองอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเขามีกีตาร์เข้ามาใหม่เขาก็จะมาฝากให้ผมรีวิวอะไรเงี้ย ผมก็บางทีก็ไปยืมเขามารีวิวบ้าง ไม่บ้างแล้วก็ส่วนมากก็ยืมเขามานะฮะ <laughs> ก็พอมีปัญหาโควิดปุ๊บก็เลยผมกับเพื่อนก็เลยแบบต้องห่างกันสักพักหนึ่งนี้เนาะ ห่างกันสักพักหนึ่งก็ พอได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ต่างคนต่างได้ฉีดแล้วก็ ถึงได้ไปยืมกีตาร์กันมารีวิวได้เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัวเนี่ยมีลูกเล็กเด็กแดงนะก็ไม่รู้ว่าเราจะไปติดจากใครมาบ้างหรือจะ เอาไปติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ห่างกันสักพักก่อนก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไม่มี กีตาร์เข้ามาให้รีวิวเลย อันนี้ก็เป็นถือเป็นโอกาสดีฮะถ้ามีกีตาร์ตัวนี้เข้ามา ช่วงนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ กำลังได้รับความนิยมนะ ซึ่งเป็นแบรนด์นี้ฮะเห็นตัวนี้ก็น่าจะเห็นผ่านตาใน Facebook เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Fonzo ครับเป็นแบรนด์ของคุณเบิร์ตเอกชัยนะซึ่งเป็นแชมป์โลกกีตาร์คลาสสิกชื่อดัง ในวงการกีตาร์น่าจะไม่มีใครรู้จักของ บุคคลผู้นี้นะ <laughs> คุณเบิร์ตเอกชัย คือเขาเป็นเจ้าของ แบรนด์ Fonzo เนี่ยตัวนี้ครับเป็นรุ่น Fonzo V1 ไม่ใช่ V1 Fonzo V11C ซึ่งน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของแบรนด์ Fonzo นะครับราคาก็ไม่เกิน 5,000 ครับ 4,000 กว่าบาท 4,600 หรืออะไรเนี่ยครับที่ผมจำได้นะราคามือหนึ่งจากเว็บไซต์เขานะ ไปซื้อหน้าร้านอาจจะมีค่าใช้จ่ายหน้าร้านบ้างอะไรนิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้ทราบข้อมูลเนาะลองใครสนใจก็หาเอาเอง <laughs> หาใครสนใจก็หาเอาเองซึ่งกีตาร์ตัวนี้ที่ผมรีวิวตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ แต่หลังจากรีวิวแล้วไม่แน่ใจว่าจะมีเจ้าของหรือเปล่า ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันสำหรับเจ้าของกีตาร์เนาะ ก็คงขายไม่แพงหรอกครับ ราคามือหนึ่ง มัน 4,000 กว่าบาท อันนี้ก็คงอยู่ 3,000 ต้นๆ 3,000 กลางๆ 3,000 ปลายๆ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของกีตาร์เขาจะ ตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่เนาะ แต่กีตาร์ตัวนี้สภาพสมบูรณ์แบบมาก คือด้วยความที่มันเป็นกีตาร์ เคลือบด้านนะ เป็น satin finish มันก็เลย ไม่มีรอยขนแมว มันก็เลยไม่มีรอยขนแมว มันก็เลยดูไม่เก่า คือแบบรอยอะไรต่างๆ มันไม่มี โอเค ก่อนอื่นมาเหลาสเปคกันเช่นเคยครับ ไม้หน้านี่เป็นซีด้าครับ ไม้เข้มๆอย่างนี้ซีด้า ข้างกับหลังก็เป็นมะฮอกกานีครับ นี่เนาะ ข้างหลังมะฮอกกานี คอก็เป็นมะฮอกกานี คอนี่เป็น shape C แบบมาตรฐานเลย ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่กว้างไปด้วย จับถนัดมือแบบออกแนว สมัยใหม่ฮะ คอสมัยใหม่ แล้วก็ tuner เป็นสีดำแบบนี้ headstock ก็เป็น ดีไซน์ของ Fonzo แบบนี้นะก็ดู เรียบหรูดี nut กับ saddle ก็เป็นกระดูกด้วยนะครับ ก็ให้มาเป็นกระดูกด้วย อันนี้คือแบบโหให้สเปคมันดีมากเลย แล้วก็เดิน binding ABS สีขาวแบบนี้รอบตัวเลยทั้งคอทั้ง body ถือว่าสวยงาม แล้วก็งานเคลือบ ตัว body เนี่ยก็จะเป็น satin finish คอก็เหมือนกันเป็น satin finish ทั้งตัวเลย มันก็เลยลูบไปเนี่ยจะมีความลื่นดี แล้วก็ กีตาร์เคลือบแบบนี้มันก็จะ ดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะไม่เก่าไม่อะไร เพราะว่ามันไม่เกิดรอยขนแมวเนาะ มันก็เลยดูสวยงาม มาภาคไฟฟ้าของ Fonzo เองด้วยนะครับ หน้าตาละไม้คล้ายของอะไรสักอย่างใช่ไหม คุ้นๆใช่ไหม ช่างมันเถอะไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาขนาดนี้ได้ภาคไฟฟ้ามาก็โอ้โหสุดยอดละ งาน fret ถือว่า ยังไม่สมบูรณ์ 100% เท่าไหร่ คือลูบไปก็ยังมีคมบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าประเด็นอะไร มันก็ไม่ถือว่าบาดมือเลือดออกขนาดนั้นนะ แต่ก็ลูบไปมันก็ มีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ถ้าเราเล่นปกติเนี่ย ไม่มีโดนหรอก เว้นแต่เราตั้งใจลูบจริงๆ มันสะดุดตึ๊ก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 มัน ก็นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ประเด็นอะไรนะทรงนี้จะเป็นทรง SJ นะครับทรง SJ ซึ่งเป็น small jumbo ทรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีมานานหรือยัง แต่ว่าทางคุณเบิร์ตเอกชัยเขามีการปรับเปลี่ยนทรงนี้ให้มัน ให้มัน ไปในทางที่เขาชอบนะฮะคือเขาเป็นคนเล่นกีตาร์มาเยอะเขาก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบกีตาร์แบบไหนที่เขาชอบเขาก็จะปรับเปลี่ยนมันนะตูดเนี่ยมันละม้ายคล้ายๆกับ Dreadnought ตูดมันจะเป็นแบนๆคล้ายๆ Dreadnought เหมือนกันจะว่าเหมือน GA ก็คล้ายๆ ตูดมันจะออกใหญ่ๆหน่อย ถ้าเป็นจัมโบ้จริงๆเอวก็จะคอดกว่านี้นิดนึงแต่นี่เอวมันก็ ไม่คอดมากมันก็เลยแบบทรงดูแปลกๆนิดนึง ถามว่าละไม้คล้ายอะไรน่าจะละไม้คล้าย GA แต่ทรงมันก็เหมือนจัมโบ้นั่นแหละ <laughs> มี cutaway ตรงนี้ด้วย ก็ ทำให้เล่นได้ลึกๆได้สบาย inlay ก็จะเป็นรูปนกแบบนี้ของ Fonzo เขา อันนี้ก็มีแค่3579แค่นั้นเนาะ12ก็ไม่มีละ งานโดยรวมถือว่าทำมาเรียบร้อยสมบูรณ์มาก ก็ไม่มีอะไรต้องติกันเลย งานเนี้ยบสุดๆเลย คือ ราคาเริ่มต้น ของ แบรนด์นี้ก็น่าจะตัวนี้แหละ นะฮะ คือถ้าเป็นลามิเนตในตลาดผมว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าไม่อคติกับแบรนด์ เจ้าตลาดเนาะ แบรนด์เจ้าตลาดเขาลามิเนตตัวนั้นมันก็คือถ้าที่ผมเล่นมามันก็ดีแหละดีของเขาแหละ แต่ตัวนี้ผมว่าไม่ว่าจะงานไม้งานสี อะไรเงี้ยผมว่า ดูลงตัวดูสมบูรณ์แบบมากกว่า ทั้งวัสดุที่ให้มาอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มค่ากว่านะ สำหรับไปเทียบกับเจ้าตลาดผมว่าอันนี้ก็ ยอดเยี่ยมเลยงานภายในก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับแถมมีภาคไฟฟ้ามาด้วย ถ้าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดมีภาคไฟฟ้าน่าจะต้องเพิ่มอีกสักเกือบพันฮะ อันนี้คือข้อแตกต่างเนาะสำหรับใครที่หากีตาร์ เอาไว้ตีคอร์ดอะไรเงี้ยก็ แบรนด์นี้ถือว่า ดีเลยดีเลยแต่เสียง เป็นยังไงมาฟังกัน เริ่มจากตีคอร์ดครับ ตีคอร์ดถือว่าเสียงนี่กลมกล่อมลงตัวเลย มีย่านเบสที่ค่อนข้างจะทรงพลัง ย่านกลางย่านแหลมก็หนา ย่านกลางหนาดี ย่านแหลมก็สว่างสดใสลองใช้นิ้วบ้างฮะเสียงจะเป็นยังไง ใช้นิ้วก็ถือว่าโน้ตนี่คมชัดดี คมชัดอาจจะไม่ได้แบบคมเป็นเม็ด เหมือนกับแบบ top solid อะไรขนาดนั้นนะ แต่คือว่าในระดับ laminate นี่ถือว่าทำได้ดีเลยทำได้เสียงนี่ยอดเยี่ยมเลย ย่านกลางนี่หนา หนาดี มีเนื้อ คือโน้ตนี่เป็นตัวตัวดี ย่านแหลมนี่ก็คือให้มาแบบใสสว่างดี เสียงโดยรวมนี่คือพุ่ง แต่ย่านเบสก็ทำได้ลึกดีทำได้ลึกดี แต่ถ้าใครเคยเล่น Dreadnought มา พอมาเล่นตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าเบสมันน้อยไปหน่อย มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเบสลูกใหญ่ เบสอาจจะไม่ได้แบบใหญ่ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับ Dreadnought นะ แต่ว่าเท่าที่ตัวนี้มันให้มาก็เพียงพอสำหรับการเล่นเนาะ เพราะว่ากีตาร์ตัวเนี้ยมันเล่นได้ทุกแนวเลยไม่ว่าจะตีคอร์ดเกา picking หรือว่าจะ fingerstyle คือว่าผมว่ามันลงตัวมากเล่นได้ทุกแนว แต่ว่ามันคือเป็นกีตาร์ที่ balance เสียงกลางๆ balance เสียงกลางๆ คือเล่นได้ทุกแนว จบในตัวเดียวเลย ถ้าเป็น Dreadnought มันก็อาจจะเบสเยอะไปหน่อยย่านกลางหนา แหลมอาจจะแบบถอยๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าตัวนี้คือมัน balance ดีมากเลย คือเล่นได้ทุกแนว เสียงหนาดีมากครับ ถือว่าทั้งงานทั้งเสียง ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับใครที่มองหากีตาร์เอาไว้สำหรับฝึกเล่นนะครับ มือใหม่ฝึกเล่น เพราะว่าแบรนด์นี้น่าสนใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทรงเนี้ยทรง SJ เนี่ยผมว่าเหมาะเลยเล่นได้ทุกแนวเลย แล้วก็มาตรฐานของคอของ action ต่างๆเนี่ยทำมาดีมากเล่นง่าย สายก็ไม่สูง ถือว่าเล่นได้แล้วจบเลย ซื้อมาแล้วจบสามารถซื้อมาจบได้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ เดี๋ยวมีกีตาร์ดีๆ ก็จะเอามาให้ดูกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ